เงินแค่ห้าร้อยถึงต้องเดินมาทวงฉันเลยเหรอ
เดี๋ยวก็มองหน้ากันไม่ติดหรอก
แต่ถ้าแกอยากเสียเพื่อนเพราะเงินห้าร้อยอ่ะก็ได้นะ
เฮ้ยสวยจังเลยอ่ะเนี้ย F ค่ะ F ค่ะบอกเลย อุ้ยนี่ก็สวยเดทยาวเหมาะกับฉันไหมเนี่ยน่าจะได้อยู่ อุ้ยเงินไม่พอโอนน่ะทำไงดี เดี๋ยวยืมแต้มดีกว่า
ฮัลโหลว่าไงปอ
ฮัลโหลแตมพอจะมีเงินในบัญชีสักห้าร้อยไหมอ่ะ พอดีเอฟของไปอะเงินไม่พออ่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราโอนไปให้นะ
ขอบใจมากนะแกเดี๋ยวฉันเอาเงินสดให้แกนะ
โอเคโอเคได้ได้ได้โอเค
เออแตมเงินที่ฉันยืมไปอ่ะเดี๋ยวฉันคืนให้นะตอนนี้ฉันยังไม่มีอ่ะแต่ถ้าฉันมีฉันคืนให้นะ
เออเออถ้ามีก็คืนเราด้วยแล้วกันนะ
นี่แกลงมาช้าจังเลยอ่ะ
ก็ฉันเคลียร์งานอยู่อ่ะงานมันเยอะ
วันนี้ฉันอยากกินชาบูอ่ะกินไหมฉันอยากกินมาหลายวันแล้วเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
ไปสิของฟรีนานๆทีแกจะเลี้ยง
ก่อนที่แกจะไปเลี้ยงคนอื่นน่ะเงินที่ยืมไปอ่ะคืนก่อนไหม
อะไรของแกเนี่ยเงินแค่ห้าร้อยถึงต้องเดินมาทวงฉันเลยเหรอฉันก็เห็นว่าเงินมันไม่ได้เยอะอะไรคนเป็นเพื่อนกันเขาไม่ได้มาทวงกันหรอกนะ
ใช่เงินก็แค่ห้าร้อยเพื่อนกันแท้ๆแกจะมาทวงให้เสียเพื่อนทำไมวะเดี๋ยวก็มองหน้ากันไม่ติดหรอก
ทำไมฉันจะทวงไม่ได้วะเงินก็เงินของฉันมีกินมีใช้ไปเลี้ยงคนอื่นทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์ทวงก็แค่ห้าร้อยนี่แหละแต่ถ้าแกอยากเสียเพื่อนเพราะเงินห้าร้อยอ่ะก็ได้นะฉันไม่ได้เสียดายหรอกนะกับเงินแค่เนี้ยเพราะฉันซื้อใจได้กับเพื่อนราคาถูกๆอย่างแก
ปอฉันก็ว่าแกคืนมันเถอะเงินก็แค่ห้าร้อยเองแกจะยอมเสียเพื่อนเลยเหรอ
อืมฉันว่าฉันก็ต้องคืนเงินมาแล้วแหละเพราะฉันไม่อยากเสียเพื่อนแบบมันไป
ฉันว่าเราเอาเงินไปคืนมันกันเถอะแล้วก็ชวนมันไปกินชาบูด้วย
อืมก็ดีเหมือนกันนะไป